สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ เช็คหมายเลข EMS ทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ก็ให้เราแอดไลน์ของไปรษณีย์นะครับ ถ้าเรา ไม่รู้ ก็ให้เข้าไปตรง Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไป เป็นคำว่า EMS นะครับ แล้วมันก็จะโชว์ หน้านี้ขึ้นมานะครับ โชว์หน้าหลักของไปรษณีย์นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าสามารถติดตามสถานะสิ่งของผ่าน LINE Thailand Post ได้แล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อไปเพิ่มเพื่อน ใน LINE นะครับ หรือไม่เราก็เข้า LINE โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเพื่อน ไปรษณีย์ไทยนะครับ Thailand Post นะครับ ก็แตะ เพิ่มเพื่อนนะครับ จากนั้น เราก็เข้าไป เช็คได้เลยนะครับ ข้างล่างนี้จะมีเมนูบอกอยู่นะครับ ว่าติดตามพัสดุ แล้วก็เช็คค่าบริการ ค้นหาที่ทำการนะครับ แล้วก็มีบริการรับฝากนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ สร้างใบจ่าหน้าจดหมายนะครับ ถ้าเราจะติดตามพัสดุก็แตะตรงนี้นะครับ ติดตามพัสดุ เสร็จแล้วให้ใส่ หมายเลขแท็ก พวก EMS นะครับ อย่างเช่น ผมจะลองให้ดูนะครับ พอเราแตะตรงติดตามพัสดุปุ๊บเขาจะส่งกลับมาว่าใส่ tracking number ของพัสดุนะครับ ก็ให้เรา ใส่ หมายเลข EMS นะครับ นี่ผมก็จะใส่หมายเลข EMS ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็แตะส่งปกตินะครับ อ้าวใส่เลขพัสดุผิดนะครับ เดี๋ยวใส่ใหม่นะครับ EG 651 แล้วก็แตะส่งนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะตอบกลับมานะครับ ว่าพัสดุ หมายเลขพัสดุนี้อยู่ระหว่างการขนส่งนะครับ หากต้องการติดตามพัสดุนี้ให้กดปุ่มรับการแจ้งเตือนนะครับ พอเราแตะรับการแจ้งเตือนปุ๊บนะครับ เดี๋ยวพอพัสดุถึงเขาก็จะแจ้งเตือนมาทางไลน์นะครับ เราสามารถดูสถานะพัสดุตอนนี้ได้นะครับ ก็แตะเข้าไปดู นะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าหมายเลขนี้อยู่ระหว่างการขนส่งนะครับ หากต้องการยกเลิกให้กดปุ่มยกเลิกทั้งหมดหรือยกเลิกบางรายการนะครับ อันนี้เราไม่ยกเลิกนะครับ เพราะว่าพัสดุเรายังไม่ถึงนะครับ เราก็ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ รอให้เขาแจ้งเตือนกลับมานะครับ เวลาพัสดุถึงครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ก็ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ